เมย์อยู่ค่ำบ่ <laughs> อาบน้ำ
อย่าได้หาบเลยดินี่คือน้องสบายพูดได้
ไรกันมาท่าน
ว่ามันทะเลาะกันเองคนเลยนะ
หญ้า <laughs> หญ้าอัน
ยาซีนั่นนี่อยู่บ่
สั่งล่างอยู่หน้านี่ก็พอแห้งแล้วนะ
โอ้ตัว
เออพ่อก็แต่ไม่จับ
บ่มันสมูนี่สามเทื่อเติมแล้วยังบ่ย่าอยู่นี่เถอะ
เธอทำถ้วยละ
ลึกแล้ว
แบบผิว
ดงนี่นะจองเลย
เคยกินแกงไหมเธอ
โอ้ยเก่งมาเถอะ อ่ะกราบทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่2บ่าวหวัน Channel คือเก้าทุกคนเลย พบพ้อกันตอนดึกๆประมาณ9โมงหรือว่า3ทุ่มปลายๆนี่แหละ
นี่ ครับไอ้เสือ
บักเสือจะไปได้บักเสือ จุ่มเฮาก็สิได้อ้อไปหาการทุกคนเลยสิพาบะม่อนลัดดงนี่แหละ ไปนี่แหละจักสิไปไกลเขาเลยยังบ่จักนะบางคิดว่าบ่อาจสิบ่ได้ไปไกลนะเพราะว่า มันยันบะม่อนก็ สุขภาพยังบ่นั้นไปเลยทุกคนนะก็บ่อยาพายางไกลไปเลย
แล้วไอ้ชิคๆอยู่บ่
ไป เลาะๆและนำนี้ก็เฮาดงนี้ก็พาเดียมมานอน
เออ คำมันสิมาไปโน่นนี่ก็มา
ในเลิกก็ ติดตามรับชมไปนำเด้อทุกคนนะบ่ม่อนเป็นไงเด้อ
ไปไปไปทุกคน
มั่นใจอยู่บ่
สบายดีตอนดึกๆทุกคน มั่นใจอยู่ได้ทุกคนเลย
มั่นใจอยู่บ่
เออไปไป เทินมันนี่เลย
ทุกคนลุ้นไปนำเด้อทุกคนนะ เส้นทางเฮาสิไปก็ ไปเส้นทางที่เฮาเคยไปแล้วทุกคนนะ สิไปเส้นด่านวัดสมโฮงนะ ไปเลาะไปหาจอบเบิ่งเห็นกินมาไม้แถวนั้น สิลัดอ้อ ตุยนี่อ้อเชื่อทางเขาแหละลัดยุบลัดตุยนี่คือเก้า ปอดคนเลย ชุมเฮาเลาะตุยมานี่แหละ เคยอ้อหอดทางนะยังไม่ได้พอไปเลย เงียบกิ๊บ หนูตัวนึงอะบ่เห็น ลึก เคยฮอดทางขึ้นด่านบ้านชมโฮงแล้ว โอ้ทุกคนนะฟังดูเสียงเคน เสียงพนันพันพื้น ฝนไม่ได้ตกหึงนะ ฝนตกลงมาเสียงเทศเสียงห้อง เซลมันเป็นหนองนะอยู่นี่นะ หนองไม้ตะเคียน หนองไม้ตะเคียนยักษ์ หรือว่า บ้านซิมเฮาเอิ้นกับไม้แค้นนะ แต่ว่าเขาเลยเอาแล้วลำใหญ่มาเลยแต่งาแต่ง่อยมัน เอิ้นว่าหนองแค้น โอ้ลึกกิโลมะโม่มาแตง มันยินเตอร์ยินเนอร์เลยนะ เสียงพนันพันพื้น ฝั่งนี้ทุกคน ลึก เหลือแต่งาแต่ง่อยมันละ ลำมันเขาเลยเอาไปเฮ็ดเฮิรนหมดแล้ว โอ้ลึกทุกคนเลย ไม่เห็นเลยหูสองเบื้องนะ หูจนดับ นะฮะกับไปต่อมาไหวแล้วอยู่นี่นะ มันได้ยินเตอร์ยินเนอร์พุ่นเลย อ๋อตัว ลึกมาเสียงเทศ ที่หูจนดับอิงอิงเขา อ่ะคนซุมเฮามากะ ออกมานั่งดิน เศร้าเหมยอยู่ด่านนี่เหิงเติบ ประมาณชั่วโมงหนึ่งและตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ซุมเฮาบ่ได้ไปต่อได้ซุมเฮาสิเลาะมือหานอนทุกคนเลย เดี๋ยว ยันบ่มีแห้งไปมื้ออื่นเช้าไปหาลัดเช้า อย่าไปต่อเพิ่น เส้นทางมันไกลคือว่าแหละบ่เยอะหยางหลายยันเมยคน คนเฮาสิไปนี่ยันสอดแจ้งบางพุ่นแหละ เกลพุ่นนะเกลเส้นทางที่เฮาเคยไปเดี๋ยวสิกลับมื้อนี้ เมื่อทางซุมเฮาออกมานี่เมื่อทางเก่าแต่ว่าไปฮอด อันนั้นละเป็นตุย บ่ได้กลับตุยเก่าเฮาไปตุยทางเตอสิลงไป ดอนเบิ่งฟ้านตัวนั้นนะ บางทีมันออกมาหากินตาม ป่าไม้กระแสนตายทีมันเป็นสูงไม้ใหญ่แถวนั้นมันเป็น ว่าเป็นก็บ่ได้เป็นซะแล้วมันก็มีพุ่มไม้ขึ้นตามเตอ ซุมเฮาก็ เลาะมาก็บ่ได้พอเพิ่นเลยทุกคนนะ มาฮอดเทงนะมาแวะอาบน้ำอยู่ห้วยหั่นมันมา ย่างดังไฟย่างเคิงมานี่ เดี๋ยวสิหารับหานอนหาพักผ่อนก่อนมานี่ ชวนเขาก็นอนมาแล้วนะ นอนหลับมาแล้วซุมเฮาก็สิหาแขวนอู้นอนนำมื้อนี้แหละ ฝนบ่ได้ตก
ก้นไม่หลับ
แขวนอู้นอนตะลมชมวิวอยู่นี่แหละ
หน้าหด
<laughs> โหลมอ้อและเย็นหนาวทุกคนนะอ่ะได้เลิกกะมื้อเช้าจะพอเดียวทุกคนเลยซุมเฮาก็สิหาพักผ่อนก่อน
ได้ทาเน้นมา
อ่ะสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆ สบายดีรอบสองนะเมื่อวานก็ตื่นนอนมากก็ สวยเลยส่วนมามอนเราไปหาลัดสาวยังพันมาสมวันไม่ได้ไปทุกคนเลย แหละ <coughs> เสียงก็ยังเป็น <laughs> มามอนไปมิดสมอยไปเห็นเลยลงกำลงทีบแล้วบ่จัก มื้อนี้นี่ บ่มีแสงแดดทุกคนเลย ลมเย็นหนาวๆเดี๋ยวนี้อากาศหนาวมื้อนี้นะ
อะไร
จักหมดฝนแล้วบ่รู้แน่เลย
ความได้
หรือว่าลมน้ำท่วมบ่อน อื่นแล้วมันลมโห้ยๆบ่ ลม เย็นหนาว เริ่มหนาวแล้ว15ไปการเมื่อคืนนี้ก็ บ่เห็นเพิ่นเลยทุกคนนะ มีแต่ลม พัดปลายไม้เนี่ยบ่เห็นเพิ่นเลยหนูน้อยตัวนึงก็บ่เห็น เอาบ่ได้เพิ่นเลยคืนนี้ก็ บ่ม่อนหาลัดเช้าก็ยังมิดสมุสมอยอยู่15ก็ ถ้าบ่ม่อนมาก็สิได้กินข้าวกินเพิ่นเลย พวกเขาสาวค่ำสาวโมเขาอันนี้ก็ ไปหาหน่อไม้บัดนี้ก็ดิ ไปหาแนวมีตีนแนวไปเป็นบ่ได้ก็ไปหาแนวไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
เอาเม่นเนาะ
<laughs> หา
อ่าเม่นแล้วไปเป็นคือกัดและเม่นเนาะ
เดี๋ยว15ก็ท้าบ่ม่อนมาสิหากินข้าวกินน้ำ
อืมอืม
ทุกคนท้าบ่ม่อนเมยท่าแล้วมิดสมอยสิพากันกินข้าวก่อนสิไปหาน้ำหาบ่ม่อนมาจักบาน
อืม อืม
บ่เห็นมาแล้วมันยินวี่แววเพิ่นเลย
มะม่วง อะไร
ก็สาวโมสาวค่ำก็เย็บไปหาหน่อไม้แล้ว อย่าท่ายามมันสวยยามมันเทงมันสวย
ย่านสวายแล้วเนาะ
สิกินข้าวปลาบ่ม่อนแล้วบัดนี้ก็ มาเด้อทุกคน แนวกินเฮาก็คือเก่า อันนี้ปิ้งนี่แนวเพิ่มเติมก็ ชัวมาแต่ง
ของไม่อี
ไม่ได้ซอยแล้วเนาะนี่นะ
ปูค่ายก็ไม่
ที่อะไร ต้มมันก็ไปได้มากินเนาะ เยอะเลยป่ะ
ไม่เยอะ
ต้มมันเลยอุ่นเลย ตับมันน่ะแซ่บได้ มันกินมึงอ่ะ
เข้ามาให้แก้วสับเลย
อืม
มาแต่งกับเจ้าเถอะ ชัวกับต่ำนะกินชัวดีกว่า
อืมเหมือนความ
ใช่ ของแม่โทษก็มากค่ะ ปลาชมแก้ว
อืม
ใช่แล้วกินตอนนี้ปักแพรว
เยอะหายมานะมีได้ปิดไว้นะ ตอนนั้นเขาตัว ปิดคาควันไว้เอาขึ้นไปไว้นะเทงนะ ได้กินจนฮอดอันนั้น
เหยียบข้าวในโลก เอาข้าวห้าแน่
เอาร่าง โอ้โห สบายดีได้ป่ะวันนี้นะ หืม
เพื่อสบายดีมันนี่นะสบายดีดู
สบายดีได้ไหม เอ้ย
ทุญานั่นเลยทุญาสบายดีนะ
กำลังได้ฟิลย่ำซีน
เย้ยเฮ็ด เย้ยสบายดี
สบายดีไหม สบายดีมันนะ
มาพร้อมแล้วมาสบายดีมัน
สวัสดี
เอาบางห้ามมันนี่
อืม มาหาบ้านได้ไหม อืม มาโยไป แฝงเห็นนะกู้ผ้าบาว แต่มันยังบ่ลืมจากพาไปมื้อเดียวเนาะ มันบ่มีรถพาไป กิโลนะนะ
บ่ม่อนมาแล้วเป็นเลิกบ่ได้เห็นเพิ่นเลย
เห็นไปเลย
เพิ่นเลิกกระดกระดอ
<laughs> เห็นไก่ป่าตัวนึงแน่ใช่แล้วกำลังจะควักมันบินใช่โอ้ยมัน บินขึ้นไปจับใหม่แล้วมันพระเจ้าแบบ ต้องมาตองดังพวก
มือหน้าแก้มตัวไหม
บ่มานซ้ำ
แรง
<laughs> เดี๋ยวมันแรงพอแล้ว มันเคยมานซ้ำแรงซ้ำเนาะ
แนว
ภาษาพี่ถุง
เอากันไหม
เขาสอกข้ามสมูไปหาหน่อไม้ ซุมเฮาบ่ได้ไปเด้เฮาเอา
ลาเม่นไหน ลาเม่นลาเม่น
ซุมเฮาเอาเด็กน้อยอีมาหำมาพี่มา มาลูกมา
พอปะ
พี่มามาอยู่พอพี่มา
ไฟกล้องไปนั่งบ่
เออเอาห้าไปบางทีเราเริ่มมืดกับเปิด
หน้าอันเปล่านะเห็นบ่ เจ้า
แต่ว่าส่วนหลายมันก็บ่สู้แบบ
มันเด็ด
เขาสอกข้ามสะโมก็มาแต่หาหน่อไม้แล้วบัดนี้
มาแล้ว
ส่วนบ่าวหวันก็สักก็มาแต่ตักน้ำกิน บ่ม่อนก็ไปตักน้ำไซบ่ม่อนนะ
มันสลบค่ะ
แบ่งกันไป
ใช้แล้วบ่หึงแล้ว
บ่ม่อนยังนุ่มยังนุ่มยังแน่นเอา หาบกระถางสี่ช่องทางง่ายง่ายลงไป
หาทาง
เห็นขึ้นมา
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มันลังแอลังแอขึ้นมา
แต่หลายเติบหน่อไม้ก็ฮะนี่สิใบแกงง่ายนะ
อยู่นี่
แกงหลายๆบ่มอดเบานะบ่ได้กินแกงไม้ก็เสร็จนะ
เปล่านี่
เลยปีนี้นะเพิ่นว่า
คุณแน่นะกอง
โซนซุมห้าวสตัดได้กินตลอด
เออว่า
เสียลังแอลังแอมาแล้ว
บ่ม่อนขึ้นมาแล้ว โอ้
คือแล้วคือแล้ว
มาได้ดูเมย์กันนะ
เม เมอยู่ค่ำบ่ <laughs> อาบน้ำ
อยากได้หาเลยดิไม่ได้สบายพูดได้
กำเลยนะ ต้นเอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเสือ
ฮะ
มันเจออยากกินแกงไหมก็เสร็จ
เอาขึ้นมาละ
มันน้อยวะนะ
ยาบ่อิ่มท้องอิ่มไส้บ่
เออโตของซิมอนเอาขึ้นมาคืออ้อนจ้ะ
จะได้มันอร่อย
เอาสิเลยจ้านี่นะ
อยู่ดันเทิงอาบน้ำฮะ
งามได้เอาน้ำละล้างเอาเสื้อลาย
ล้างละลาย
ในนี้ก็
เชื่อชิเลอร์
เอาเสื้อผ้าขาวนั่นแหละเพราะมันงามเนาะ
พักลิ้นมา
กระเตวค่ะ
กระเตียวคา คาหายได้
ป่านนะ เมนตือไรยามนี่กัน
ดีเลย
ลงกับทุนปากกระเซ็นบ่
หองหอยน้อยๆน้อยๆคือหอยแบง
คือหอยแบ้นี่หรือวะ
หองจะเลิกเลยนะ
ห้องไม่แค่นะ
ไปหาน้ำไม้เนี่ย
ห้องตัวทางเข้าไปนั่นนะ ลงไปห้องแล้ว
ของว้าวนี่มันลงตำหลังค่อยค่อยลงไม่เห็นนะ
เลาะทาง
ค่อยก็ฮอดป้ากระแสนเลยแต่มันหลายห้องเชียว
เบิ่งเบิ่งคืดก่อน
มันสามหองพวกนะ
บ่
ตา
ค่อย
คืด
ห้ามเลย
ผ่านสองห้อง
ก่อนว่า
แต่ห้องทำอิฐหรือห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้ายเนี่ย
ห้องอันโตที่เฮาลงไปแล้วล่ะถ้าเฮาขึ้นไปแล้วล่ะสิไปหาทั้งสองก่อนเด้อเอ็นวัน
ฉะนั้นค่อยไปบ่ฮอด
ลองคุณบ่
เออ
อืม พี่มอดไปบ่ฮอดบ่ซัก
อืม
เอาห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองผ่านลงไปแล้วก็
มันนี่มา
โค้งเลย
ฝ่ายมาอ้อไป ไม้แสนตายทีจังว่างแถวนั้นดี
แต่มันโผล่ว่านี่นะ เอ้ามัน ไก่กระตาโถงนะแม่โลดฟานนะ มันไปประมาณ10 โมง9 โมงอันนี้แล้วก็ไก่
คือว่าหนาววันนี้นะ
กระตาปั๊บ
เบิ่งห้อยนะห้อยบ้านนี้
ไม่ใช่กระตาปั๊บ ฟานนะ
เบิ่งห้อยนะ
หืม
เบิ่งนะห้อยนะบ้านนี้ ห้อยอันฟ้านนั้นนะ
มันปิ้นไปทางเรือห้อยปิ้นขึ้นทาง
ปิ้นไปทางนะปิ้นขึ้นทางหองทางนะ
เลาะไปพุ่นอีก
คำว่านี่เนาะ ไหลกัน ไหลกันมาท่าน
คือว่ามันบ่แดดผัดห้าวผัดมือแล้วมื้อนี้กะ มันมือน้ำเฮายางขึ้น
อัน
ดีฝนมีตกลงมาครับนี่
ยางลง
ไปแน่มันมีตกว่าเมื่อตอนมาถึงเป็นแต่เยอะมากจังนี้
อืม
ดินนี้ย้อย
ถ้าว่าเสิสักข้ามบ่มาเสียแต่ละเสียดายเนาะแบบ มันยากเลยนะฝนนะ
โอ้ พอดีแต่ไปหั่นไปนี่ยากได้ฝนแนวนั้นนะ
มากก็รุ่นวันเอาไป โม่เต็มคืนเป็นเนี่ย
แบบเป็นตาขี้คร้านเนาะแบบนั้นน่ะเลยไปนะ
แปลงส้มกินมะขามเซ้ย
บ่เฮาเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็จังมานะเพราะว่ามันเบิ่งโทรศัพท์น่ะ40-50%คัน100น่ะบ่กล้ามาคัน40-50%น่ะพอแต่ส่ำนั้นฝนนะ
เอ๊ะนั่นแหละกินละมาหา
โอ้แล้วล่ะเนาะ เบิ่งหน่อไม้กระแสนนะกระซ้ำน้อยนึงเบิ่งเปื้อมันนะ
ก็สาม <laughs> ในเป่าหนึ่ง
เต็มเลย พี่ เปื้อมันนะนะ กระโพดกระโพ
เอ้าเฮ้ซ้ำอะไรกัน
เปื้อมันหลายกว่าน้อง
หม้อนั้น
งามอยู่เข้าโม่หน้านั้น
หม้อค้างว่าจะหึง
ฮะ
งามอยู่เข้าหน้านั้นมันจะเด็กแฟกอยู่นี่
ก็ธรรมดาอยู่ เสื้อผูยเอา มันเป็นได้
เบิ่งวันนี้ ฝนลกๆอยู่หม้อละ เคยได้กินแล้ว คนเลย ขอเป็นดงหน่อไม้ได้มื้อนี้ได้ เมื่อคืนนี้ ได้กินอาหารละ
เป็นแน่เพื่อเรากินแต่อาหารก็เนาะ
ยังอยู่นั่นยังสองสี่ยังห้าไม้พอ
ได้เท่าตัวเดียวนะ
ฮะ
ซื้อมาหน่อยบ่
ตามใจ
ว้าวแล้วกับผ้าเป็นต้อนต้องเจอแล้ว เชื่อมันน้อยมัน
ผ้าอันนั้นเลยห้อยผ้าเต็มถ้วย จืดแล้วได้ไหม
ผ้าเต็มถ้วย หมูผ้าเต็มถ้วยเลยนะผ้าเต็มถ้วย
รู้ไหมจืดแล้ว
จืดปวดบ่แสบเลยเนาะ
น้ำน้ำตาม
จะเอิงบ่
ใส่จะหน้าใช่ไหม
ลงดู
บ่ได้มีจะเอิงเลย
นี่
เอาโคกนะโคกยืดนะตำแก้วกัน
มีแต่โคก
คงเยอะกับพลอยก็ข้ามเฮ็ดแต่หนึ่ง
ต่ำซะรถมาคิดนั่นตัวสิ
อันซาก
เด้น่ะ
สากกระเบือ ตัวอ่อนไปใจก็ได้ที่เนาะ
เอาโลกก็ได้
นี่แบบมันมีไม้เลย ไม้ช็อต
เว้าเขาหมูกินก็
มันไปเบิ่งเมื่อเช้ามันเป็นทะลืออยู่โดนเอวเลยอันอื่นน่ะไม่เลย ตั้งแต่เอวเป็นคาโล
พอแล้วเนาะซื้อลายแล้ว
พอแล้ว
เสื้อลายไปเห็นตอนหลาย
ข้ามช่วยสิมือแกงก็ไหมเฮ้อบ่ม่อนกับสโมกินได้วันนี้นะ
เดี๋ยวข้าม เนาะอันมะคริสน่ะ ต่ำแยกบ่หรือต่ำเส้นรถ
ดำเสื้อเดี๋ยวมันมาแลกก่อน
โบเขาอีเมเฮ็ดน่ะเขามากอัน ต่ำเสียก่อนนะดิ ว่ามันทะล่างว่าแอบคนเลยนะ
แลกไปแล้วเมื่อโดยได้อยู่เหินนะกัน
ซื้อเปิด หญ้า <laughs> หญ้าอัน
ยาซีนั่น
สั่งล่างอยู่หน้านี่ก็พอแห้งแล้วนะ
นี่บ่
ยื้อยากกินยากให้ เอายาก
ยาซีแน่บ่
มันมียาก
มาแล้วหน้าเบิ่งดูซะ ต่ำหน้าต่ำตาย
น้ำกับต้อนพอดีกันเลยเนาะ
พอดีเลย
กะเสื้อรถเลย กบไว้บ่
แก๊สป่ะ
ถ้าจังน้อยได้กิน เฮ้ยเอาแบตตัวนั้นมาห่อแน่
เอาเอสกระแลบนี่มือผัดให้ กดเอสเอสเยอะแกะไม่ได้เลย
ปกติมันขึ้นโลก
โอ้ยไม่ได้เอา
แซ่บบ่
โอเคมาสร้างแล้วก็มา
ลูกนางกินเจอแล้วบ่
เอาฝากเอาแบตให้จากบ้าน10% 20%มาให้มัน โอเคครับโล
พ่อบอกปิ้ง
กินเลยไปซื้อมันบ่เคยเลย
ตัวนี้100%ของแท้เอามาแลกทางนี้ซะภาษาภาษา ตัดคลิป
ตัดก็ยากตัดเลย
มาแล้วได้บานนี่ เอาผ้าขาวผ้าน้ำเลย
ผมเสิร์ฟเลยได้
ถ่ายก่อน
พร้อมรับประทาน
มัน
โอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เต็มสองถ้วยอายะอายะอยู่ทุกคนเอ้ยแกงหน่อไม้มาง่าย
หมดกันบ่
เอามามาทุกคน
แน่ได้เดี๋ยวนี้ฮึ
กินข้าวนำ ซุมเฮา
จักแล้วเป็นสีลืม
แซ
ลืม่แล้วลืมแล้วเนาะ
บๆแกงหน่อไม้ เบิ้งหอยกันฮะนะ เนาะหอยซอง ทั้งหอยทั้งกระปูแดงมีครบสุดทั้งมะอึทั้งมะเพลอซาบุปิทั้งเห็ด
มันบุจุ่มเดี๋ยวเฮ้ย
ยับอ้างเลยตัวนี้
ถ้วยมันเอาถ้วยจูกันก่อนเออ
ห่างกันเลย
ติบข้าวคำโตนะมียัดสั่งติบข้าวกันมัน
ไม่ใช่
ยกอ่ะ
ถ้าทิ้งลาย
เดี๋ยวมันนี่
หลายอยู่เฮ้ยเข้า
กินไหมมาละ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
หยับมากจะตามเป็นหนังหยับมา
ใช่ อ้าวอีดอกจังกินกินอย่างเดียว อืม คนน้อยกินหอย อืมก็หลับตาพร้อม
ฮ้อนมันลูก
ตื่นมาแล้วก็
เปล่าไป
หอน กินตอมมี่
เปล่าเอา
เปล่า ไม่ทำอะไรช่วยมากินอย่างเดียว
อืม มาระวังเธอตักหลายๆถ้วย
กินน้ำน้องอะไรลูก ปิ่นแม่หอยมาล่าจะดิ้นนะ มันถือคง
ไม้กับแกงไม้พักเว้นจ้ะ
มันจีน้ำยาอันนี้เนาะ
หมุนห้าพัก
อร่อยอันนี้
มาเหมือนน้าซื้อมาอีกปี ซื้อมาแล้วน่ะ
พอดีเช้าข้ามมากพอดีมื้อก็ไปนะ
น้อยเดี๋ยวนู้
อืม
ก็เคิงหอยมาถึง
รีมารอบก้อนนะบ่นี่นะ
อืม
มีเพื่อนเขาซื้อหมื่นสามกับแล้วพอดีหมด พอมากก็มุ่ง
อืมมือลาไปล้างมือลูก
ล้างมือไปล้างมือ
ต้องล้างจะล้าง
กับปีตัวอยู่ตู้เย็นมันนะมัน ปีปลายแล้ว
ล้างคุเด้อ
อีเมลเราบอกกิน
กินปลาเนาะ
มือมาที่ทางหลังเขา
เขามักจะตำให้งานกับปีอันนั้นนะกับปีแคน มักเล่น
ลงล้างจะล้างเรื่อย
ปีนี้หวานกับปีนี้
กระปูอะไรกระปู กะปิอัน ไทยนะ
เธอตำแซ่บเนาะเธอตำหุ่งเธอตำข้าวปุ้น
อืม
ลงล้างบ่มือนะ
เออกันจับนี่เอ้ยนั่นนะ
บ่ลง ลงไหมลูก ผักมันบ่มีรสชาติแล้วเนาะ
ผักเลย
เผ็ด
ผักอันนี้ก็เยอะยำๆจังเนาะ ผัก
ไม่ได้กินนอก
มือลงมามัน
เงียบเนาะ
มันก็เห็นไหม
ยำละลาฟาดฟาดจากนอกผัง
หอมไหม
มาขอได้นะจ๊ะ อัน เธอจะพายเธอนี่ก็มันก็มาเลยมาซ้อมเธอ
อะไรลูกมันเหมือนแล้วมาล่าหอยนะ
ไปหาเงินมาลงทุนจอมเฮอ
หืม
มากก็มุ่ง
เออ
ปลา
เบิดเงินรางวัลครับ
คือมา
แบ่งกัน
ได้ผู้ละแสนถามในหอยได้ที่หนึ่ง
เอา
มันได้ลงหลายพูดแล้ว
ความมากของ
ความมากของพวก
เอาสักซีเหรอ
ลงทุนมาจะได้ด้วยสั่ง
ปีที่แล้วเสียใจไม่รู้เนาะ
50 แผ่น
เป็นรางวัลแน่นอน
พักนะแบ่งไปเลย
หมอนกินผู้เดียว
ผมมากนะ
ไปดูเออเนาะหมุนห้าหมุนห้า
แต่พ่อมาจากเอาขึ้นมามันลงไป
อยู่เหินทางกลางเขาผู้นี้กับบ้านหอนก็มากอยู่เลยว่าทำผู้นี้ ประเภทพัก งานพักสลัดที่ลึก
โอ้ตัว
พ่อกับแต่มัน
ประมาณสมูนี่สามเทื่อเติมแล้วยังไม่ย่าอยู่นี่เถอะ
สามถ้วยละ
มืดแล้ว
แต่ถือ
เคยกินแกงไม้
เคยแกงมาเถอะ ได้ ซอยจุสีนฟานมานี่ในย่านบเลียเบิ่งซอยจุเนาะ
บ่ได้เลยจ้ะ
ได้อย่าบอกว่าวันรอบคนเดียวได้ซอยจุ
อันฝากไปก่อนเลยแหละ ลูกไม้ไปแซ่บแบบนึงชิ้นไปแซ่บแบบนึง
บ้าก็
มาหำรีบฮัลโหลตอนน้อยๆนะ
น้อยน้อยน้อยตัวนี้
ฮัลโหล
น่ะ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 
มันรีบมันแล้วพักพอน่าได้
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
ว่าหัวตำละ หัวตำละเจ๊เป้าให้น้องเนี่ย
มันไม่เห็นเอง
น่ะ
เป้าให้น้องเนี่ยลูก
หลายเว้ย
ละ โอ้มึงห้ามตำเล็กนะเป้าให้น้องเนี่ย
เฟ่งเฟ่ง
อ่ะทุกคน15กากินข้าวอิ่มแล้วนะ ก็สิได้หาพักผ่อนก่อนมานี้ก็ได้ มื้อแรงจักสิไปทั้งเลิศตอนแรกนี่นะยัง โอ้ เส้นทางสิบ่อึดเส้นทางไปเนี่ยคือไปก้านเมื่อคืนนี้มันบ่พอเลยแหละ
นี่
มันขี้ค้านแล้วมันท้อแล้วไปบ่เห็นเพิ่น ไปย่างไปบ่ไกลๆเนี่ยบ่ได้เห็นหนูน้อยตัวนึงก็บ่เห็น สิได้หาพักผ่อนจักสิพาพะม่อนขึ้นด่านบ่ว่ามื้อแรงนี่ พะม่อนเพิ่นก็กำลังมัดอู
หาเอาตาก็ได้เมื่อกี้นี่นอนชั่วโมงเดียว
สิก็ได้นอนน้อยเดียวเนาะ
ชั่วโมงเดียววะ
ไอ้มอน มอน ก้างป่า
คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เช่นนี้ก่อนทุกคนก็มุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมไว้พบเดียวคลิปต่อไปทุกคนเลย
ก้านเอาป่า
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย